นี้เนี่ยนะผมมาอยู่กับจักรยานอยู่คันหนึ่งนะครับ เป็นเสือหมอบนะฮะบอกเลยนะว่าราคาเนี่ยนะครับไม่เกิน 20,000นะฮะแต่ว่าสเปคเนี่ยโคตรจ้าบนะฮะมาดูกันเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะฮะนี้นี่เป็นรุ่นแคมป์นะครับเป็นยี่ห้อ CAMP IMPALA นะฮะรุ่นนี้ นี่ ชื่อรุ่นอยู่นี่นะฮะ Impala นะฮะสเปคคันนี้เนี่ยนะบอกตรงๆนะครับว่าผมก็ไม่คิดหรอกนะว่า มันจะสุดขนาดนี้จริงๆ ดุมเอาเริ่มจากดุมก่อนดีกว่า ดุมเนี่ยเป็นดุมโนวาเทคนะครับ มาติดรถเลยนะฮะดุมโนวาเทคเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ความไหลลื่นดีเลยนะ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนจากร้านเนี่ยราคาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแพงพอควรเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยนะแคมป์ตัวนี้เนี่ยคือเขาปล่อยมาให้เลยนะครับ คือโนวาเทคนะครับ ส่วนขอบคันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ 25 นะครับ เป็นขอบของอะไรเนี่ย ขอบของอะไรไม่รู้นะฮะ เป็นขอบติดรถมาเนี่ยนะฮะ แบบว่าใช้งานจริง ๆนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ส่วนยางเนี่ยเป็นของ Maxxis นะครับ Maxxis รุ่นนี้เลย นะฮะ เห็นไหม ต่อมานะฮะ คันนี้เนี่ยเป็นแกน9นะ ล้อหน้าล้อหลังเนี่ยเป็นแกน9นะครับ ต่อมาเนี่ยชุดเกียร์เนี่ยก็จะเป็นพวก105นะครับ shifter เนี่ยเป็น 105 หมดเลยนะครับ ยกเว้นขาจานนะ ขาจานเนี่ยก็จะเป็นของ Pro Well ใช่ไหม ของ Victor เหรอPro Well Victor นะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยทำอะไรเข้าไปอีกนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากเปลี่ยนขา เปลี่ยนบันไดนะฮะ เป็นใช้บันไดครีสนะครับของชิมาโน่นะครับชิมาโน่ทนทานนะครับ แข็งแรงด้วยนะครับ ลื่นด้วยนะครับ นิ่มอีกต่างหากนะฮะ ต่อมาตีนผีนะครับเป็น 105 นะฮะ 11 speed นะครับ เฟืองหลังเนี่ยอยู่ที่ 28 เท่านั้นนะครับ ถามว่าพอเพียงไหมมันก็พอเพียงนะ เพราะว่ามันมีจานหน้าอยู่แล้วไงนะฮะ จานหน้าเนี่ย34 50เนี่ยเหมาะสำหรับแบบว่าปั่นขึ้นเนินขึ้นเขาก็ได้นะครับ หรือว่าทำความเร็วก็ดีนะฮะ แล้วบอกตรงๆนะว่าคันนี้เป็นเฟรม aero นะครับ aero เนี่ยก็จะ ปั่นในการแบบว่าหลบลมเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ต่อมาเนี่ยเบาะเจ้าของเดิมก็มาเปลี่ยนนะครับ จะเป็นของ Specialized นะฮะ เบาะอย่างนี้ก็เห็นบ้างอย่างนี้แต่มันขี่สบายนะ ไม่เจ็บตูดนะครับ stem ก็ตามนี้นะฮะ กว้างอยู่ประมาณ 100 นะฮะ เป็น stem ติดรถเลยนะครับ เบรกนะ เบรกเทคโต มั่นใจนะครับ เบรกเอาอยู่แน่นอนนะของเทคโตเนี่ยนะฮะ ที่ใส่น้ำใส่น้ำได้2ขวดนะครับ ตรงนี้อันนึงเนาะ แล้วก็ตรงนี้อันนึงนะฮะ ผมอยากจะยืมไปขี่เหมือนกัน แต่ว่าผมขี่ไม่ได้นะ รถไซส์มันใหญ่มากๆเลย น้ำหนักจริงตอนนั้นที่ชั่งออกมาเนี่ยอยู่ที่9โล8เท่านั้นนะ ไม่รวมบันไดนะครับ ก็ถือว่าเบามากๆเลยนะครับ ในราคาที่ไม่เกิน 20,000 บาทนะฮะ ส่วนหลักอานก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ เดิมๆทุกอย่างเลยนะครับ ไปเดิมแค่เบาะเท่านั้นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เสือหมอบผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่เสือภูเขาก็พอได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ตะเกียบก็เป็นคาร์บอนนะ ซับแรงกระแทกได้ดีนะครับ แข็งแรงทนทานนะฮะ ไว้ใจได้